思う存分
มาสาปแช่งกันจากก้นบึ้ง
呪い合おうじゃないか。
หัวใจกันเถอะ มาครับทุกคน ตัวโปรดผมอีกหนึ่งตัวที่เราจะมาสุ่มกันนะครับ เกะโทซุงุรุนั่นเอง มาพร้อมกับ เมม ที่ดูแล้วน่าจะออกรัวๆ <laughs> มาช้าจังเลยนะ โอเค อีกเมมหนึ่งครับ มี2เมม2ผู้แข็งแกร่งที่สุด โอเค มาลุยกันเลยดีกว่า สวัสดี คุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ผมอยู่ในเกม Jujutsu Kaisen Phantom Parade นะครับ วันนี้ก็ จะมาสุ่มกาชา part ที่ 3 ของภาค 0 นะครับ นั่นก็คือตู้ของ เกะโทนะเดี๋ยวผมขอรับเพชรแป๊บหนึ่งนะครับ จากกิจกรรม ใครยังไม่ได้ใส่โค้ด นะครับ โค้ดเชิญนะก็ใส่ได้นะ โค้ดของผมนี่เลย กรอกไปได้นะกรอกก็กรอกตรงนี้นะครับ ซ้ายมือนี่ที่ผมจิ้มจิ้มอยู่นะครับ ก็กรอกไปได้ คุณก็จะได้รับเพชรไป โอเค
友達を侮辱する。
มัน ให้ตั๋วฟรีมานะครับ เหมือนเดิมรับกันก่อน แล้วก็แจกเพชร10เพชรนะครับ ลูกบาศก์อ่ะ นี่นะตู้ของเกะโทซุงรุตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมชอบนะ เกะโทร่างที่ใส่ ชุดพระปลอมเนี่ย ผมชอบที่สุดเลย ในบรรดาของเกะโทอ่ะผมชอบตอนมาใส่ชุดนี้สุด ผมว่าชุดมันเท่ดีอ่ะ <laughs> เป็นดีไซน์ตัวละครที่เท่ดีนะไอชุดพระปลอมเนี่ย นะครับ แต่ว่าเรื่องความสามารถตัวละครนะครับ ใครที่มีตัว support แล้วอ่ะ ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะดองลูกบาศก์ต่อไปยาวๆก็ได้นะ เพราะว่าเกมนี้มันเกลือครับ เกมนี้มันโคตรจะเกลือครับ คือเกมบ้าอะไร เอาเมมกับตัวละครไว้ในตู้เดียวกัน แล้วแม่งออกแต่เมม ออกจนรำคาญอ่ะ ตัวออกยากมาก แล้วกาชาเกมนี้ก็คือ rate เหี้ยมาก พูดตรงเลย คือ ตัวเจ้าของตู้ rate ไม่ถึง 1% อ่ะ เกินไปอ่ะ นะครับ ส่วนผมเนี่ย
鍛錬が一番の力。
สำหรับผมอ่ะ ผมว่าทีมผมอ่ะกับตัวละครผมว่าผมจัดได้ ดีมากๆนะ คือ มีตัวละครให้จัดทีมได้เยอะแล้วอ่ะ ตัวซับนี่ผมก็มีครบเลยนะ อาจารย์ใหญ่ โมโมะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ นานามิเนี่ยผมก็มี จริงๆผมไม่ต้องสุ่มเกะโทก็ได้
友達を侮辱する人も。
เพราะว่าเกะโทมันก็ไป ออกแนว support เหมือนกันอะ <laughs> ตัวนี้บอกก่อนว่าไม่ได้เก่งเหมือนยูตะนะครับ ไม่ได้แบกทีมได้เหมือนยูตะ ulti ไม่ได้แรงเท่ายูตะ ใครที่ยังไม่ได้สุ่มยูตะ สุ่มตู้นี้ดีกว่านะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมสุ่มเพราะผมอวยตัวละครมันโอเคบ่นมาจะ5 นาทีละ เรามาดูรายละเอียดกาชากันก่อน โอกาสที่ได้นะครับ 0.7 เท่านั้นเองนะครับ <laughs> ตัวอื่น SSR ตัวอื่น 0.2 นะ SR 0.8 ไอตัว R ช่างมันเปอร์เซ็นต์เยอะแล้วกัน เดี๋ยวสุ่มตัวฟรีกันก่อน นะครับลุยเลยแล้วกันไป โอ้โหหมัดเปล่าๆเลยว่ะ ตามภาษาแบบ ของฟรี ตามภาษาของฟรีเลยมึง แต่คนที่เปิดฟรีแล้วออกก็มีนะครับ เปิดฟรีแล้วออกก็มีนะโอเคผมมีอยู่ 22,000 นะก็น่าจะได้ประมาณ7 rotation ผมบอกเลยผมเปิดหมด ให้มันรู้กันไปว่า 20,000 จะออกหรือไม่ออกนะครับ ลุยเลย เดี๋ยวค่อยฟาร์มใหม่ เฮ้ย โอ้โห SSR ออกไหมเนี่ย ไม่ออกจ้ะ เฮ้ยได้จานใหญ่ซ้ำว่ะทุกคน2ตัวด้วยโอเค ทีนี้จานใหญ่กูเก่งเลย <laughs> อาจารย์ใหญ่ผมเก่งเลยทีนี้ ไม่เอาหมัดเปล่าได้ไหมอ่ะโอเคติดขี้ป่ะไม่ติดขี้ป่ะ Black Flash ใช่ไหมเขาเรียก Black Flash ใช่ไหมโอ้โหการ์ดอีกแล้ว การ์ดมาก่อนแล้วทุกคน การ์ดมาแล้ว โอ้โห แผนร้ายซับซ้อน ไม่ใช่การ์ดของตู้มันด้วย กระจอกจัดเลย กาชาเกมนี้เกลือปะเกลือ เกมบ้าอะไร เอาตัวละครกับการ์ด ไว้ในตู้เดียวกันเกมอื่นเขาแยกไอเวน จริงๆมันควรมีตู้การ์ดกับตู้ตัวเนี่ยแยกกันเว้ยเพื่อน ไม่ใช่แบบนี้เว้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันตัวปะ ตัวหรืออะไรอ่ะ ดูไม่ทันนะครับ น่าจะการ์ดเอ้ยตัว
思うぞ。
มาสาบแช่งกันเถอะโอเค
呪い合おうじゃないか。
ออกแล้ว ออกแล้วหยุดเปิด <laughs> โอเค ดวงดีว่ะ เปิดแค่ไอดีเดียวพอ ดวงดีว่ะ ไม่เปิดละจ้าหยุดครับ หยุดสิครับอย่างนี้ รออะไรล่ะครับ หยุดหยุดเท่านั้น แต่ยังไม่ได้การ์ดเลยว่ะยังไงดีวะเนี่ย อีกสัก 3,000 ไปให้มัน เหลือเศษ 10,000 อ่ะโอเคเผื่อได้การ์ดตอนพออยากได้การ์ดประจำตัวมึงไม่ออกเนี่ย เอาการ์ดมา ให้มันเหลือเป็น 10,000นะครับเศษไป ไม่น่ามาอย่างนี้โล่งอะไรมั้ง การ์ด2ใบการ์ด2ใบ ขอการ์ดประจำตัวเกโท
背名前を。
ขอการ์ดประจำตัวเกโทแล้วจบเลย เฮ้ยเอาการ์ดประจำตัวเกโทมา โอเค1ใบ เอาอีกสักใบมา แล้วก็โอ้โหไม่ใช่โอเคอย่างน้อยก็ได้มา1ใบนะครับ ได้การ์ด อันนี้มาก็ได้อยู่ อ่ะเราจะใช้การ์ดนี้ กันนะโอเคก็ประมาณนี้นะถือว่า <coughs> สำหรับผมอันนี้คือคุ้มนะครับ คุ้มนะครับหมดไปหมื่นเท่าไหร่วะ12,000ป่ะ
友達を。
鍛錬が一番の近道にな。
12,000นิดๆมั้ง ถือว่าคุ้มนะถือว่าคุ้มนะครับ เกะโทออก เอาเป็นว่า ในส่วนของกิจกรรม ภาคศูนย์เนี่ย ผมขาดแค่ตัวเดียวที่ผมไม่ได้คืออินุมากินะ เกะโทผมได้ แพนด้าผมก็ได้นะแพนด้านี่ผมได้ฟรีมาไหนวะแพนด้านี่ แพนด้าผมก็ได้ ผมขาดแค่อินุมากินะสำหรับตัว limited นะครับโอเค ได้มาละ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปอัพไปอะไรก่อนแล้วกัน ใครที่ มีเพชรจำกัดเนี่ย แล้วมีตัว sup แล้วก็ ไม่ได้เป็นตัวละครที่อวยอะไรขนาดนั้นสำหรับเกะโทก็ผมมาดองเพชร รอตัวที่มันดีกว่านี้ดีกว่าหรือไม่ก็เปิดตู้ยูตะดีกว่า นะครับ แต่สำหรับใครที่ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวอวยเนี่ยลองสุ่มดูได้นะครับวัดดวงกันไป นะโอเคก็ประมาณนี้นะ ใครที่เปิดก็ขอให้ออกกันทั่วหน้าขอให้ไม่เกลือแล้วกันนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ